กี่เข่งแล้ว เข่งที่เรากำลังดังกันอยู่ตอนนี้มาตราสิบสี่คือเข่งที่สิบเก้า นับหมดนะครับนะปฏิวัติรัฐประหารครั้งไหนไอ้รัฐธรรมนูญชั่วคราวนี่นับหมดเลยนะครับเพราะนั้นขณะนี้เรากำลังใช้รัฐธรรมนูญเข่งที่สิบเก้าอยู่มาตราดังๆคือมาตราสี่สิบสี่ตอนนี้ปลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอธิบดีกรมประมงเรียบร้อยไปแล้ว ไอ ไอ ยู ยู ไม่สำเร็จก็ปลดไปให้ไปอยู่สำนักนายกแล้วเอารองอธิบดีขึ้นมาแทน ใช้มาตราสิบสี่ในเรื่องของกระทรวงศึกษาก็ใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะเพราะนั้น อะไรที่มันต้องแก้ไขอย่างรวดเร็วก็ต้องทำไปเพราะเขามีเวลาน้อย ครับแต่ผมชี้ให้เห็นผมไม่ได้บอกว่ามันคืออะไรนะครับแต่ผมชี้ให้ท่านเห็นว่าขณะนี้ประเทศไทยใช้รัฐธรรมนูญมาสิบเก้าเข่ง เข่งที่ยี่สิบเข่งที่ยี่สิบก็กำลังจะทำประชาพิจารณ์ว่าจะรับหรือจะไม่รับตรงนั้นไม่ใช่สาระที่ผมกำลังจะพูดแต่สาระที่ผมกำลังจะพูดว่า เมื่อเราใช้รัฐธรรมนูญมาแล้วถึงสิบเก้าเข่งขณะนี้ รัฐธรรมนูญเข่งที่หนึ่งถึงเข่งที่สิบห้า ไม่เคยมีคำพูดเรื่องของสหกรณ์แม้แต่คำเดียวในรัฐธรรมนูญของประเทศไทย ทั้งทั้งที่สหกรณ์เข้ามาอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าก่อนการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยอีก แต่ฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่สิบห้าในรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยไม่ปรากฏคำว่าสหกรณ์ รัฐธรรมนูญฉบับที่สิบหกของประเทศไทย ปีสามสี่โผล่มาแล้ว เป็นที่ดีอกดีใจของคนในขบวนการสหกรณ์ว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีแล้วรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับ ฉบับที่สิบหกมีแล้ว โผล่มาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะเขียนไว้เลยนะครับว่ารัฐ พึงส่งเสริมสนับสนุนสหกรณ์ ใช้คำว่าพึงนะใช้คำว่าพึงคือพึงเนี่ยมันก็บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ทำนะ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีโอกาสถ้าไม่ทำก็ไม่ผิดอะไรเพราะรัฐธรรมนูญนี่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศกฎหมายต่างๆที่ต่ำลงมาที่ต่ำลงมาจะขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับกฎหมายสหกรณ์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นกฎหมายลูกต่อจากรัฐธรรมนูญเพราะนั้นในฉบับที่สิบหกปรากฏหนึ่งถึงสิบห้านี้ไม่มีแล้วนะแต่ฉบับที่สิบหกมีมาปรากฏว่ารัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนสหกรณ์เราก็ดีอกดีใจนะ เลิกใช้ เลิกใช้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สิบเจ็ดมาตราแปดสิบห้าเขียนไว้ชัดเจนรัฐะคราวนี้เปลี่ยนคำว่าพึงเป็นคำว่าต้องเอาละครับเป็นต้องเลยนะครับรัฐะต้องส่งเสริมสนับสนุนและคุ้มครองระบบสหกรณ์โอ้โหสหกรณ์ดีใจใหญ่เลยเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ใครเป็นคนออกกฎหมายนี้ ใครออกครับกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ใครออก พิจารณาผ่านอะไรผ่านสภาผ่านสภาอะไรครับสภาผู้แทนราษฎรแล้วถามว่าไอ้คนที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเป็นใครใครครับ ก็สสไงครับสสไงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งประชาชนต่างๆเขาเลือกเข้าไปคนต่างๆเหล่านี้คือตัวแทนของสหกรณ์ทั้งประเทศ เมื่อตัวแทนของคนทั้งประเทศเขาบอกว่าสหกรณ์มันสมควรจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่มันเป็นเครื่องมือของรัฐ มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะต้องเขียนไว้ในกฎหมายสูงสุดของประเทศโอ้โหพวกเราดีใจเนาะนะครับเพราะว่าขนาดสภาอันเป็นที่สูงสักเขายังเขียนไว้อยู่ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเลยนะครับนะอันนี้คือฉบับที่สิบเจ็ด แล้วสักพักเราก็เปลี่ยนมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่สิบแปดปีห้าสิบ ยังใช้คำพูดเดิมอยู่นะรัฐ ต้อง ส่งเสริมสนับสนุนและคุ้มครองและความเป็นอิสระของสหกรณ์ก็มีต่อต่อไป นะครับก็มีต่อต่อ ฉบับที่สิบแปดนี่ไม่มี <laughs> ไม่ใช่ฉบับที่สิบเก้าตอนนี้ไม่ไม่มีเขียนเพราะว่าเขายังไม่ใช่ฉบับที่ถาวรแล้วเดาว่าฉบับที่ยี่สิบมีไหม <laughs> ลองเดาที่ฉบับที่ยี่สิบมีไหมก็ยังไม่เห็นนะแต่ผมไปดูดูนะรักมีนะ เพราะอะไร ฮะ สิบเก้านี่เล็กน้อยเล็กๆน้อยเพราะว่าเขาจะเขียนเขาจะเขียนแต่ไอ้สิ่งที่มันต้องรีบทำนะครับนะสิ่งสิ่งที่มันต้อง ฉบับที่ยี่สิบคาดว่ามีนะครับคาดว่าจะต้องมีเพราะกฎหมายสูงสุดของประเทศนี่มันมีครับ ถ้าฟัง นายกตู่พูดบ่อยๆนะครับท่านฟังทุกวันศุกร์ใช่ไหมเป็นไงครับเรตเรตติ้งเป็นไง <laughs> แต่ท่านพูดถึงมีครั้งหนึ่งนะครับครั้งเดียวที่ท่านพูดเรื่องของสหกรณ์เก้าครั้งผมนั่งนับนะสหกรณ์สหกรณ์แล้วท่านก็บอกว่าประชาชนชาวไทยจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันทำนะครับในทำสิ่งโน้นสิ่งนี้สิ่งนั้นต้องใช้ระบบสหกรณ์ นายกตู่บอกนะ เกือบทุกครั้งแกก็จะมีคำว่าสหกรณ์สหกรณ์สหกรณ์ เพราะท่านอาจจะเคยเป็นตอนที่ท่านเป็นอาจจะเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์อะไรอยู่ทางชลบุรีอะไรก็แล้วแต่นี่นะ สรุปว่ายี่สิบเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของสหกรณ์ ในเรื่องของกฎหมายนะครับกฎหมายสูงสุดของประเทศ สิ่งที่ผมจะชี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับนะ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ร้อยปีที่แล้วเนี่ยเสื้อของไทยเนี่ยครบร้อยปีแล้วครับเสื้อไอ้ตัวนี้เดี๋ยวนี้ฮิตนะฮิตใส่นะมีต่างๆนะครับไปที่กรมส่งเสริมสหกรณ์อธิบดีบอกว่าทุกวันศุกร์คุณต้องใส่เสื้อของที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นสีขาวครับว่าตราเหมือนเป๊ะเลยไล่ตราตรานี้คือไม่ใช่จะนึกอยากจะออกก็ออกนะครับนะก็จะต้องมีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์มีธกส มีตัวแทนของสหกรณ์มีชุมนุมสหกรณ์เนี่ยเอามาประชุมกันว่าเอ้ยจะออกมายังไงนะครับว่าจะออกมาให้มันเป็นสื่อร้อยปีว่าร้อยปีสหกรณ์ในเมืองไทยแล้ว เมื่อร้อยปีที่แล้ว ย้อนหลังกลับไปเมื่อร้อยปีที่แล้ว มีคนอยู่สิบหกคน คนสุดท้ายเนี่ยตายไปเขาถ่ายรูปได้ตอนที่จะไปสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยเสด็จพระดำเนินไปเปิดสหกรณ์ที่วัดจันทร์ อาอาคารสร้างใหม่นะครับที่วัดจันทร์ที่เป็นสหกรณ์แห่งแรกของเมืองไทย สมาชิกคนสุดท้ายนะครับในหนึ่งหนึ่งในสิบหกคนซึ่งเป็นที่แรกตั้งเพิ่งตายไปได้สองวันเองนะก็ยังถ่ายรูปเลยนอนลืมตาหลับตาอยู่เลยนะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ยมีสิบหกคน มีตังค์นะควักตังค์ในกระเป๋าตัวเองคนละห้าบาทได้แปดสิบบาท แล้วไปกู้แบงก์สยามกมาจลอีก สามพัน ครั้งแรกเลยตกลงว่ามีหนึ่งสหกรณ์มีคนอยู่สิบหกคนมีตังค์เป็นของตัวเองอยู่แปดสิบบาทแล้วไปกู้แบงก์สยามกมาจลมาอีก สามพัน แล้วเวลาอีกร้อยปีผ่านมา จนถึงปัจจุบัน เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก สหกรณ์ เจ็ดแปดสามหก สหกรณ์ มีตังค์อยู่ทั้งสิ้นมีตังค์อยู่ทั้งสิ้น หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท มีสมาชิกตอนแรกมีสิบหกคน ขณะนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณสิบเอ็ดล้านครอบครัว เขานับเป็นครอบครัวนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยใน ในสมาชิกหนึ่งคนเนี่ยควรจะเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้เพียงสหกรณ์เดียวนะครับนะครับนับเอาท่านไปเสร็จปั๊บก็นับหนึ่งนะครับแต่ในครอบครัวนั้นก็จะรู้เรื่องสหกรณ์หรือไม่รู้ก็ต่างๆถ้าเราแปลความแบบนี้ก็หมายความว่าเอาสิบเอ็ดล้านเนี่ยคูณกับสี่แสนเอ้ยคูณกับสี่เพราะหนึ่งครอบครัวที่จะมีประมาณสี่คนสิบเอ็ดคูณสี่ได้สี่ สี่สิบสี่ก็แปลความว่าคนที่รู้เรื่องของสหกรณ์เนี่ยอยู่ในครอบครัวซึ่งคุณพ่ออาจจะเป็นสมาชิกคุณแม่อาจจะเป็นหรือคุณลูกอาจจะเป็นสมาชิกสี่สิบสี่ล้านในหกสิบเจ็ดล้าน ก็แปลความว่ากว่าครึ่งของประเทศอยู่ในวงการสหกรณ์ แต่บางครั้งนะครับมันก็เกิดอุบัติเหตุได้นะ ใช่ไหมฮะ คลองจันทร์เอาล่อไปสามหมื่นล้าน อุบัติเหตุ เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับว่าไอ้อุดมการณ์หลักการวิธีการเนี่ยถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็จะเหมือนลักษณะไอ้แบบเนี้ยนะ ไม่ใช่ว่าท่านจะทำอะไรก็ได้ สหกรณ์ไม่ใช่มูลนิธิสหกรณ์ไม่ใช่องค์กรกุศลสหกรณ์ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของรัฐและสหกรณ์ก็ไม่ใช่วิสาหกิจธรรมดาแต่สหกรณ์คือสหกรณ์และสหกรณ์มันคืออะไรเดี๋ยวเราต้องคุยกันในสิ่งที่มันเป็นส่วนที่ใต้น้ำแข็งซึ่งเรามองไม่เห็นมันเป็นนามธรรม แต่สิ่งที่ถ้ามันไม่มีถ้ามันไม่เกิดมันก็จะเหมือนกับไอ้สามหมื่นล้านซึ่งเราเจ๊งไปเรียบร้อยแล้วจะต้องติดคุกติดคุกกันอีกคนไอ้คนที่ทำไปเจ๊งป่านนี้ไปนอนในคุกแล้ว ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นแล้วไม่อยากจะให้เกิดเหตุนี้ พอตั้งสหกรณ์มาเสร็จปั๊บว่าท่านทำอะไรก็ได้ทำโน่นทำนี่ทำนั่นเงินมันเยอะอะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน ไอ้ล้านนี่มันเลขเจ็ดหลักนะครับล้านล้านนี่สิบสี่หลักไอ้ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านโอ้ถ้าเกิดเป็นเหรียญบาทมันล้นห้องนี้ไปแล้ว มันมากมายมหาศาลจริงๆเยอะมากๆไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ถ้าทำอะไรก็ได้เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะไอ้สามหมื่นล้านเนี่ยมันเจ๊งไปเรียบร้อยแล้ว ไอ้คนที่เก็บเงินไว้ทั้งชีวิตแล้วไปฝากไว้ในนี้แล้วมันก็ถูกโกงไปแล้วเข้ามาลองแรกแต่กระเชิญต่อไปแล้วแล้วจะทำยังไงดีชีวิตทั้งชีวิตของฉันฝากไว้ตรงนี้ โอ้ยเรื่องมันเยอะเพราะนั้นเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับเราก็เรียนเรียนเรียนรู้กัน สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นผมบอกให้ท่านฟังว่า รัฐธรรมนูญของเรามีเรียบร้อยแล้ว แล้วสหกรณ์เราเดินทางมาครบหนึ่งร้อยปีแล้ว จากสิบหกคนหนึ่งสหกรณ์มีตังค์ในกระเป๋าแปดสิบบาทกับอีก สามพัน บาทซึ่งไปกู้หนี้ยืมสินมาอีกร้อยปีมันเจริญมาเป็น เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก สหกรณ์มีสิบเอ็ดล้านคนและมีทุนดำเนินงาน หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน ถ้ามันไม่มีสหกรณ์สหกรณ์ไม่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยถ้ารัฐไม่ออกกฎหมายไม่ออกถ้า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนี่มันไม่มี แล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับ ไอ้สิ่งต่างๆซึ่งมันเป็นผลพลอยได้ของสหกรณ์ต่างๆเหล่านี้มันจะไปอยู่ที่ใคร มันจะไปอยู่กับใครมันจะอยู่กับกี่ตระกูลหรือมันจะไปอยู่กับใครอ่ะเดี๋ยวท่านก็ลองศึกษากันดูต่อไปและจำเป็นไหมที่จะต้องมีสหกรณ์ เอาดูต่อไปครับ สังคมไทยทุกวันนี้ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อยู่ทนทนอยู่ อยู่รอดอยู่ได้ อยู่ดีมันจะไม่มีกี่ตระกูลนะครับนะพวกเราส่วนใหญ่ผมอ่านอ่านชื่อดูนะครับผมอ่านชื่อดู ก็มีโรงมีโรงพยาบาลสาธารณสุข มีตำรวจ มีคุณหมอ มีคุณครู มีทหารนะครับนะแล้วก็มีเอกชน บางท่านเป็นกรรมการใหม่บางท่านก็เป็นกรรมการเก่าหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะมันมีทุกกลุ่มอาชีพนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของสหกรณ์ไปเรื่อยๆแต่ถามว่าทุกทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับนะไอ้ที่ทนอยู่นะครับนะไอ้ที่ทนอยู่คือไปคือมันจะไปไหนแล้วมันก็ไปไม่ได้นะมันก็ต้องอยู่ในประเทศเนี่ยถามว่าผมอยู่ในประเทศมากี่ปีแล้วผมก็ผมก็อยู่มาห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับอยู่ในประเทศแล้วก็ยังอยากจะอยู่ต่อไปและอยากจะอยู่ต่อไปชาติหน้าถ้ามันมีจริงก็อยากจะเกิดมาเป็นคนไทย แต่ที่ต้องทนอยู่เพราะเรามีหลายๆเรื่องนะครับเรามีหลายเรื่องซึ่งเราจะต้องทำการแก้ไข นะครับหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าหาหาเช้ากินค่ำชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนเราจะอยู่ในช่วงนี้เรื่อยๆนะครับนะไอ้ที่อยู่รอดอยู่ได้อยู่ดีมันก็น้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศมีสามอย่างหลักๆหนึ่งตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มีก็ต้องยืม ยืมนะฮะเขาให้ฟรีไหมครับเขาให้ฟรีไหม ไม่ฟรีครับ มันคิดดอกแล้วถามว่าไอ้ดอกเบี้ยที่มันจะเกิดขึ้นสามบาทห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาท วันหยุดหยุดไหมครับนี่จะหยุดยาวแล้วนะวันหยุดก็ไม่หยุดวันเสาร์ที่ดอกเบี้ยก็ไม่หยุดแล้วใครเดือดร้อน ไอ้คนกู้แล้วมันเดือดร้อนถามว่าผมเคยไหมก็เคยทำงานใหม่ๆตังค์ไม่มีก็ต้องกู้แล้วกู้เงินนี่มันต้องกู้นอกระบบกู้ระบบมันกู้ยากนะ มันก็ต้องกู้นอกระบบไอ้สามบาทห้าบาทเจ็ดบาทบาทเช็ค ดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อเดือนบางทีนี่มันก็ต้องเอานะก็หมายความว่าผมยืมเถ้าแก่มาหนึ่งร้อยบาทเถ้าแก่บอกร้อยละสิบต่อเดือนนะผมบอกได้ได้เถ้าแก่เถ้าแก่บอกไล่ไล่เลือกไปไล่เลยนะแต่อย่าลืมนะดอกเบี้ยว่าร้อยละสิบต่อเดือนนะ ถ้าผมกู้เถ้าแก่มาหนึ่งร้อยบาทเดือนไอ้เดือนยี่เดือนสามเดือนสี่จนกระทั่งถึงเดือนสิบสองเวลาที่เอาไปใช้เถ้าแก่ต้องใช้ทั้งหมดทั้งต้นทั้งดอกเท่าไหร่ครับถ้ากู้มาร้อยบาท หนึ่งร้อยบวกกับดอกเบี้ยอีกเท่าไหร่ อีกร้อยยี่สิบเวลาที่ผมไปกู้เข้ามาหนึ่งร้อยบาทถ้าหนึ่งปีผ่านไปดอกเบี้ยร้อยละสิบต่อเดือนก็หมายความว่าผมต้องไปส่งให้เถ้าแก่เท่าไหร่ครับสองร้อยยี่สิบบาทผมเลยประกาศเลยนะครับว่าไม่มีอาชีพอะไรที่มันจะอยู่ในโลกนี้แล้วมันจะได้ดีเท่ากับการปล่อยเงินกู้อีกเลย ถ้ามันไม่ถูกโกงนะ ก็ส่งเงินไปร้อยหนึ่งสิ้นปีมันได้กลับมาสองร้อยยี่สิบโอ้โหมันไปกู้ต่อได้อีกโอ้ยแต่นะ นี่คือปัญหาแล้วรัฐบาลทุกรัฐบาลก็อยากจะพยายามจะแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้วแก้ได้ไหมมันก็แก้ได้บ้างหรือแก้ไม่ได้บ้าง นี่มามีแบงก์ออมสินใช่ไหมครับมีแบงก์ออมสินมาด้วย ผมพูดถึงนโยบายแห่งรัฐ เมื่อเรารวมกันเป็นประเทศเมื่อเรามีรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องมีเครื่องมือในการดูแลคนในประเทศ เครื่องมือในการดูแลของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจรัฐบาลก็เลยตั้งธนาคารขึ้นมา เป็นธนาคารของรัฐถือหุ้นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอะไรเนี่ยแหละครับนะเป็นธนาคารของรัฐเช่น ธนาคารกรุงไทยแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของธนาคารต่างๆเหล่านี้ที่เป็นธนาคารของรัฐถือหุ้นเยอะเนี่ยมันคนละกลุ่มเป้าหมายกันนะ อาคารสงเคราะห์เขาทำอะไรครับอาคารสงเคราะห์ เรื่องอะไรครับ อ่ากูอยู่เพื่อสร้างบ้านใช่ไหม มันเป็นเครื่องมือของรัฐทั้งนั้นนะครับนะ กรุงไทยทำอะไรกรุงไทย เงินเดือนพวกกู้เงินรัฐบาลนะพวกข้าราชการทั้งหลายนี่จะไป ออมสินทำอะไรออมสิน ออมกลุ่มเป้าหมายคือใคร เด็กนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นในการที่การที่รัฐตั้งรัฐบาลตั้งธนาคารต่างๆขึ้นมาเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายธกส เป็นเครื่องมือของรัฐให้ใครครับ ให้การเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเห็นไหมธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเห็นไหมครับชื่อเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่ารัฐจะต้องมีเครื่องมืออะไรต่างๆซึ่งรัฐพยายามจะคิดขึ้นเพื่อใช้ในการดูแลคนในประเทศถ้าในเรื่องของธนาคารในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็ตกลงว่าสร้างแบงก์แต่แบงก์แต่ละแบงก์เนี่ยรัฐจะสร้างขึ้นมากลุ่มเป้าหมายมันแตกต่างกัน ที่รัฐดูแลได้นะครับเป็นธนาคารของรัฐบาลอิสลามแบงก์นะครับแบงก์กรุงไทย แบงก์อาคารสงเคราะห์แบงก์ออมสินแบงก์ไทยพาณิชย์ส่วนแบงก์พาณิชย์ก็ตามเรื่องของเขานะครับก็ รัฐก็ก็ไม่สามารถจะไปชี้แจงหรือกำหนดนโยบายได้ ได้มากนักแต่คนที่ดูแลแบงก์ทั้งหมด ใครครับ ต้องมีต้องมีนะครับไม่ได้ปล่อยดำเนินการไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้นะครับนะมันก็ต้องมีก็คือแบงก์ชาติที่ดูแลนะครับดูแลสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ต้องดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับก็ดูแลในภาพรวม เอาแล้วสหกรณ์นะ สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ของเรามีหลายประเภท ท่านทราบไหมครับว่าสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยเงิน หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเนี่ยอยู่ในภาคของสหกรณ์ออมทรัพย์เท่าไหร่ ประมาณ เก้าหมื่น ล้าน เก้าหมื่น ล้านนะฮะ อยู่ในภาคของสหกรณ์ออมทรัพย์แต่คนน้อยกว่าสหกรณ์ในภาคการเกษตรแต่ว่าสัดส่วนของสินทรัพย์นะครับในการทำธุรกิจประมาณ เก้าหมื่น ล้าน อีก สี่หมื่น กว่าล้านอยู่ในภาคอยู่ในภาคเกษตรแต่คนเขาเยอะกว่า เดิมแบงก์ชาติก็ไม่ก็ไม่เป็นไรก็สหกรณ์ก็สหกรณ์แต่ตอนนี้แบงก์ก็กลับมาดูแบงก์ชาติก็กลับมาดูโอ้โห บางครั้งเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านล้านนี่คือประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศ เยอะมากนะครับนะแล้วถ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ยคือ คือทุกคนก็จะรู้ว่าแบงก์เจ๊งไม่ได้ ถูกไหมถ้าแบงก์เจ๊งนี่มันเกี่ยวกับคือแบงก์นี้กับแบงก์นี้กับแบงก์โน้นเนี่ยมันมีการถ่ายทอดเงินนะครับเงินจากแบงก์นี้ก็ไปแบงก์โน้นแบงก์โน้นก็ถ่ายทอดไปแบงก์โน้นนะครับถ้าแบงก์มันล้มไปแบงก์หนึ่งมันก็จะมีผลกระทบต่อแบงก์อื่นๆด้วย ตอนแรกยังไม่ดูสหกรณ์ภาคออมทรัพย์แต่ตอนนี้เขาก็กำลังจะเริ่มเข้ามาดูสหกรณ์ภาคออมทรัพย์แล้วเพราะว่า เก้าหมื่น ล้านนี่พอๆกับแบงก์เล็กๆแบงก์หนึ่งเลย สมาชิกก็ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าภาคการเกษตรแต่เขาก็ต้องมาดูแล้วว่าเครื่องมือที่เขาจะต้องใช้ดูแลที่เขาใช้ควบคุมเพราะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆว่าอ้าวแล้วสหกรณ์แล้วใครดูแล <laughs> แล้วสหกรณ์ตัวนี้แล้วใครดูแลให้อยู่ในระเบียบให้อยู่ในข้อบังคับอ่ะแล้วตกลงแล้วใครดูแลแล้วคณะกรรมการต่างๆซึ่งท่านนั่งอยู่ที่เนี่ยท่านดูแลเรื่องอะไรท่านเรียนมาแล้วนะครับไอ้ตอนช่วงเช้าใช่ไหมในเรื่องของกฎกฎหมายของสหกรณ์ นั่นแหละครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเราก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยบางครั้งแล้วสหกรณ์เนี่ยอย่างเราเป็นกรรมการเราต้องรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับเราก็ค่อยเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับเราก็เรียนรู้กันไปเรื่อย สังคมแบบตัวใครตัวมันครับตอนนี้ มันก็เป็นแบบสังคมตัวใครตัวมัน พระเจ้าเนี่ยนะให้ความยุติธรรมกับคนในโลกนี้ สองพัน สามพัน ล้านคนเนี่ย ถ้าประเทศไหนมันหนาวหนาว หนาวเลยครับหนาวสั่นพอถึงหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นหิมะกันทั้งประเทศเพาะปลูกอะไรไม่ได้เลย เอาคนคิดเก่งๆนะเอาฝรั่งไปคิดเก่งๆเนี่ยนะมันคิดโน่นคิดนี่คิดนั่น พออยู่กันได้ ไอ้ประเทศไหนที่มันมีภูเขาสูงๆไม่ค่อยมีพื้นที่ราบเอาคนขยันไป เอาไปเลยเอามึงเอาไปเลยคนขยันเอาญี่ปุ่นเอาเกาหลีไปนะครับนะเอาไปเลย ไอ้ประเทศไหนมันร้อนจัด ไอ้ตัวสีดำๆนะครับไอ้มันร้อนจัดเลยนะครับร้อนจัดงั้นมึงเอาเพชรไปเอาเพชรไปอยู่ใต้ดินเยอะแยะเลยนะที่ไปขุดเพชรก็ได้แถวแอฟริกาเอาเพชรมันก็พออยู่กันได้ ไอ้ทั้งแบบไหนที่มันมีแต่ทะเลทรายมันมีแต่ทรายทั้งประเทศงั้นมึงเอาน้ำมันไปน้ำมัน ประเทศไทยเป็นประเทศที่หนึ่งในห้าของประเทศที่เป็น top five อยู่ในพื้นที่ที่ดีที่สุดหนึ่งในห้าประเทศ ในโลกนี้มีประมาณสองร้อยประเทศ